มาวิเคราะห์สำหรับวันจันทร์ที่สองกันนะครับ ก็วันศุกร์ที่ผ่านมานะกราฟได้มี มีการทำขึ้นมานะทีนี้ชนแนวต้านข้างบนนะครับ trend line แล้วลงมาเลยนะ ลงแรงด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ low ของสี่ชั่วโมงนะ ทีเนี้ย จะไปไงต่อวันจันทร์นะครับ มาทรงนี้นะครับ พอดู พอมาดู week ระดับ week กูนะ อ่า week เป็นแท่งแดง นะครับ week เป็นแท่งแดงเนาะทีนี้ day ก็เป็นแท่งแดงนะครับ ถ้ามาดูสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงพูดถึงเนี้ย มันเริ่ม พูดถึงยังไม่หลุด low นะครับ low ยังไม่หลุดนะฮะก็คือตรงเนี้ยมันชน low แล้วเด้งขึ้นนะครับตอนนี้ แต่ดูจากลักษณะนะที่ทำ high สูง high เงี้ย ยังไม่ไปไหนเนี่ยแล้วลงมาแรงๆเนี่ย แล้วมีการขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันน่าจะลง นะครับลงมา ทีนี้แนวรับถัดไปก็คือ low ตรงนี้นะครับ low ตรงนี้ ที่ สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ นี่คือกรณีขาลงนะครับมี low low ใหม่คือตรงนี้ นะครับ ถ้ามาดู day เนี่ย day นี้ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ มันอาจจะย่อในระดับสี่ชั่วโมง นะครับ ย่อในระดับสี่ชั่วโมงโดยที่ day ก็ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาลงนะครับ อาจจะย่อแรงหน่อย จากการที่ขึ้นแรงๆนะครับ แล้วไม่ได้ขึ้นไปดันมากนะครับก็ลงมาต่อครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรับถัดไปคือตรงนี้นะครับอาจจะตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นได้ หรือ แนวรับถัดไปก็คือแนว demand zone ของ day ตรงนี้ เนาะ ถ้ามันลงมาแรงอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้ สี่ชั่วโมงมีโอกาสที่จะลงอยู่ แนวรับไปตรงนี้ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าทะลุตรงนี้มีแนวรับถัดไปคือตรงนี้หรือ demand zone โซนสี่ชั่วโมงนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายเอ้ย ค่อยวิเคราะห์กัน หน้างานอีกทีนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่า มันไม่ทะลุ โลตรงนี้ นะครับ หมายถึงยังไงหมายถึงถ้าเกิดว่ามันเด้งเลยอ่ะเพราะสี่ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ทะลุโลอ่ะ ยังเป็นเทรนขาขึ้นอ่ะยังไม่ทะลุโลอ่ะ ก็ยังสามารถขึ้นได้ต่อนะ ยังสามารถขึ้นได้ต่อนะครับพูดถึงยังไม่ตัดสินว่าลงแล้วนะครับ ให้มันทะลุโลตรงนี้ก่อนที่เก้าสิบสามตรงนี้นะครับ ถึงจะลงมาโลตรงนี้ ตอนนี้ยังเป็นขาขึ้นในสี่ชั่วโมงนะแต่ว่า หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นขาลงแล้วนะเป็นขาลงแล้วนะครับ พูดถึง sideway ตั้งแต่วันจันทร์เลยนะครับ เล่นยากอยู่นะครับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดใครเล่นยาวเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับ คือมีทีท่าที่จะลงอ่ะ ถ้าหนึ่งชั่วโมงมีทีท่าที่จะลง เพราะฉะนั้นเนี่ย เลยมองลงไว้ก่อน จากการที่มันขึ้นมานานและยังไม่ลงแรงๆนะครับ เป็นได้ทั้งสองทางนะครับ สี่ชั่วโมงยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แต่มีสิทธิ์ลงนะครับ จากลักษณะทรงของหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าขึ้น อ่ะ ถ้าขึ้นเราจะทำยังไง ถ้าขึ้นหนึ่งชั่วโมงต้องทำโลทำไฮที่สูงขึ้นแค่นั้นเอง นะครับ ต้องดูว่าวันจันทร์จะเอายังไงนะครับ มองลงอยู่นะ ยังมองลง